สำบายดีพี่น้อง อาบน้ำแต่งตัวรอและเด้บาดนี้พี่น้อง เพิ่นในดู เตรียมตัว
เตรียมตัวจะขึ้นเซ็กซาว วันนี้ที่บ้าน ชัย อิหยังก็ชัยศรีสุข
ชัยศรีสุข
ใช่ไหม ตำบลยางอ้น
มันเป็นจำ
เป็นจื่อยากยาก
เป็นจำยากจังได๋บ่พี่น้อง
จำยาก
จักสีชัยหรือ ชัยศรีหยังนี่
เอาขนาดมานอนอยู่นำเพิ่นอยู่พี่ นอนที่นี่ 2 คืนแล้วเราได้นี่ คืนที่ 2 แล้วนี่ อยู่นี่พี่น้องครับ อบอุ่น มาฮอดก็ได้ จะไปใส่เฮาก็เป็นลึงไปเมิดเนาะ พี่น้องมาเล่นนำ
คือจังพี่น้อง คือจังคนรู้จักกัน
จังคนรู้จักกันแต่โดนจังซี่ล่ะ อีแม่แล้วก็เอาอันแนวกิน
ผักนางอ่าง
มาส่งผักนางอ่างหญ้า ได้ปูได้ปลามาสู่กันกิน บางหนึ่งก็แม่นผู้ใดผู้ซองหนาวไปจะเป็นเจ้าภาพแล้วเบิ่งซองได้ข้าวต้ม
ฮ้อนบ่บายเบิ่งดู
ข้าวต้ม ฮ้อนอยู่ นี่ล่ะ สิแกะกินอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ มากินแลง มากินแลง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ ไผกะซ้ำ ยังว่า
เขา
ยังว่าอันแม่ติ่งถามพ่อยุทธว่า ผู้ใดเอามาให้ล่ะ
จากเราเปิดประตูแล้วแม่แล้วก็ไปแม่
ห้าเพิ่นเบียร์เฮาสิว่าจังใด เจ้าคือบ่ถามเพิ่นแน่ว่าไผเอามา
บ่มีทางว่าเพิ่นสิมาเบียร์เฮา มีแต่เพิ่นสิมาเฮ็ดให้เฮาอุดมสมบูรณ์ อ้วนท้วนสมบูรณ์ พี่น้องเฮาดีกระดักกระดอพี่น้อง อันนี้มาท่าคันโทพี่น้อง ซึ่งเป็นอำเภอที่โดนๆ จังสิได้มาเด้นี่ โดนๆ วันหนึ่งถามคุณครูว่าอันอยู่หม่องเฮาอยู่นี่อยู่ มันอยู่หลังเขาว่าติ สำพอรถเฮา
<coughs>
เอาไปจอดวันไปจอดอยู่หม่องทางสนามบาด ข่อยใส่เกียร์ว่าง ปล่อย จะได้จังได๋ ลิดๆๆๆๆ ลง เอาขึ้นลงมาไวๆ ซั่นซะดอก มันคือจังเป็นทางก็ยังเสมอ แต่ว่าคันมันปล่อยแล้วก็สิเป็นลงพี้ล่ะแม่ เขาเจ้าว่าคุณครูว่าวิทย์บ้านไปนี่มันสิเป็นหน้าผาเลยเด้
เจ้าลงหม่องนี้ก็ยืนเบิ่งเนาะ อู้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  ข่อยฟ้าวทั้งถืออันกะคุที่ถือกะคุอันกะตานั่น สบู่แล่นนำพ่อยุทธแล่นลงแล้วไปโจมไม้ออก
เป็นหลังเขาว่าซั่น เป็นสั้นๆ ว่าอยู่หม่องนี้ลงเป็นหน้าผาเด้ เลี้ยวลงไปพุ้นล่ะ เห็นคันโทพุ้นล่ะพุ้นน่ะ เอามาสั่งว่า แต่บัดเฮามาเฮาคือบ่มีความรู้สึกว่าเฮาอยู่บนภูเขา
แต่ว่ามันสิค่อยค่อยค่อย สิบ่ค่อยมีความรู้สึกดอก มันสิค่อยขึ้น ค่อยขึ้นไป
แต่ว่าอยู่หม่องท้ายบ้านหม่องนี้มันสิเป็นหน้าผาเลย
เป็นหน้าผา เขื่อนเพิ่นอยู่ทางใดบุ เขื่อนที่เพิ่นหาปลาหาหยังมันอยู่ทางใด
มันเป็นห้วยซื่อๆ เป็นห้วยเป็นหางมาซื่อๆ ตัวเขื่อนมันเล็กก็อยู่พุ้นละ อยู่กาฬสินธุ์พุ้นละ เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาว ผู้บ่าวนัดให้มาเจอนั่น ทางนี้มันก็เป็นหางมา ออกมาทางคาทาคันโท ทางโนนสะอาดพุ้นละ อำเภอโนนสะอาด อำเภอศรีธาตุพุ้นละ บาด มันไกลๆ พี่น้อง
แล้ววันนี้เมื่อคืนนี่เห็นไป เห็นไปลูกสาว
เห็นแล้ว พลาดจริงๆ นะ
คือ
ข่าวสารบ้านเมือง ข่าวสารอุ๋งอิ๋งจะพลาดได้ไง
อ่อนซ้อนมาไล่เพิ่นแท้เนาะพี่น้อง
หลายแสนแตกพะนะ เอาแต่พ่อยุทธหา
แสนหนึ่ง 200,000 พุ้นบ่
เอาแล้ว โอ้ย ว่าสิไปหาเงินดาวน์รถไถอยู่นี่พี่น้อง ผู้ใดสิมาเป็นเจ้ามือให้คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยเนาะ
ผู้ใดสิมาเป็นพ่อพ่อแม่แม่พ่อฮัก
ผู้ใดสิมาเป็นพ่อฮักแม่ฮัก ผู้ใดสิมาเป็นพ่อ
เพชรดาราพันธุ์ <laughs> เพชรดาราพันธุ์
เอ้ย สิ้นชะตาวาสนาคนเฮามันก็ต่างกัน เอามันคือมียุงมาแต่ไสนี่
บัดนี้อันพี่น้องเข้ากลุ่มกะเท่าใดก็ได้เห็นแต่มันเด้งขึ้นมาพี่น้องว่า 3,700
เออ
3,700 พุ้นน่ะ ป๊าด
ตกไป 300,000 กว่า
370,000 พุ้นเหรอ
โอ้ย ซ้อน ออนซ้อน ซ้อนชะตาวาสนา เมื่อใดก็คือมานั่งแต่ออนซ้อนอยู่นี่นะ
ออนซ้อนผู้นั้นแล้วก็ออนซ้อนผู้นี้อยู่นี่ล่ะ
เนาะ งวกซ้ายไปก็ออนซ้อน งวกขวาไปก็ออนซ้อน ออนซ้อน นี่เนี่ยไปจะดู
ออนซ้อนผู้หนึ่งก็ออนซ้อนมานะติ
ฟ้าวไปเกิดใหม่ติ
กับอุ๋งอิ๋ง
ฟ้าวไปเกิดใหม่ คันเกิดใหม่ก็สิเป็นอายุ เจ้าของเกิดมาก็สิบ่ หมอลำบ่ได้หมดยุคอีกเลย ยากอีกละ
เออ ก็สิซ้ำคือเก่าแหล้ว
เนาะ
ก็สิซ้ำเก่าก็สิยุคเก่า เกิดมาก็สิคือเก่านั่นแหละ
บุญบ่หลายติ แล้วบุญบ่หลายสายบ่อยู่นี่ติ สู้ส่งให้สมหวังเด้เนาะ วาสนาคนเฮามันต่างกันพี่น้อง เนาะ นี่เด้ ซิมเบิ่งของเพิ่นจักบาทก่อน แต่แซ่บเด้อ กัน ร้อนๆ อยู่ แล้วมาฟ้าวกินเด้อ ว่าซั่น เรียกว่าสิฟ้าวกิน โอ้ย คือหอมห่วยๆ แต่แนวมักตัวนี้
ท่านได้มาไปลูกสาวก็ได้ มาฮอดไปบุ
ยังว่าไกลเติบอยู่เด้
จักกิโล จักโลจากศรีสะเกษมาฮอดพี้
แม่นว่า 300 อยู่ติ
แม่นอยู่
จากบ้านหนองคูนแม่นบ่ ลงกัน
แต่พุ่นก็สิมาทันเช็คซาวด์
อุ๋งอิ๋ง รัตนพร ศรีสะเกษ คนปักหมุดได้เลยเด้อพี่น้อง บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมัน 297 กิโล
เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์
297 กิโล ก็แสดงว่า 300 กว่าพุ้นแหละ ก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ต้องกินข้าวต้มอ้างพี่น้องแล้วพ่อยุทธก็ได้
แซ่บเถอะ เขาบ่กินจะเสียใจ มันก็ยังโป่งๆ อยู่ มันอยู่ไกลแล้ว มันอยู่ไกลอย่างเสียงเขา มันบ่ได้ยินหยังเลยมัน
ไกลอยู่ ไกลเติบ ไกลเติบหน่อย
เติบหนึ่ง ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่ง แต่ว่าไฟพื้นไฟหยังแล้วหมดแล้วล่ะ
ตั้งแต่อันติบหน้าเวที เอ้า คันสิว่าเนาะ ติบเช็คซาวด์ ติบหน้าเวที ติบมาฮอดอีก
ติบหมอลำอยู่
ติบช่วงลำอีก เอาไปไว้สาย ออนซ้อนแท้เนาะ
ก็เป็นยังมาลามีหนีอยู่ มันกล้ามีที่สนุก เพิ่นว่าซื่อๆ นี่เนาะ บ่นั่นดอก
เต็มกะตา เต็มตะกร้า
แต่แม่ลาวก็ยังรอถามข่อยอยู่ อยู่ถามเจาะๆ อยู่นำกัน คิดว่าอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่น ห้วย อุ๋งอิ๋งสิเป็นอุ๋งอิ๋งตัวซั่นดอก มันสิเป็นผู้ใดได้ซั่น ข่อยเสียเด้ พะนะ จั่งใดก็แม่นมาเกิดก็คักแล้วพะนะ ก็สิแม่นอิหยังก่อ เจ้านางมาเกิดแต่ละกันปานนั้น
เออ พุ้นแหล้ว เทวดาน้อย โอ้ย เจ้าเมือง คือพี่น้องว่าล่ะ เจ้านางน้อย เจ้านางน้อย เมืองขุขันธ์ ศรีสะเกษพุ้นแหล้วเนาะ สมบัติ มาเอาสมบัติกับของคืนล่ะติเนาะ สิเว้าก็ได้ โอ้ย ผู้ใดสิมีวาสนาคักแน่บัดนี้ มาฮอดก็ได้เงิน ขึ้นเช็คซาวด์ก็ได้เงิน ช่วงลำก็ได้เงิน โอ้ย คอนเสิร์ตก็ได้เงิน เอา มีหม่องไว้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่เคยพบเคยพ้อเลย ขึ้นเช็คซาวด์ก็เอิ้นเอาว่าซั่น เอิ้นเอาเงินก็ได้ ช่วงลำก็เอิ้นไปเอาว่าซั่น
บ่ไปเอาเครียดซ้ำบ่แล้ว
ยกสังหลังสังหลัง เออ อ่อนซ้อนหน่อยไปยืนเบิ่งก็ โอ้ย อ่อนซ้อน เหลือใจ โอ้ย <laughs> ลูกผู้ข้าจะบ่วาสนาส่ำขอนเคิงอุ๋งอิ๋งในเปียงน้อ ซั่นดอกพี่น้อง
หาได้มื้อละ 400-500 ก็เอาดอกว่าติ ว่าสิเอาไป ว่าสิตัดชุดให้ชมพู่อยู่นี่
ไปอยู่ว่าสิตัดชุดให้ชมพู่เด้อ
แต่ว่าสิขึ้นเทิงฮ้านนี่เป็นได้บัดนี้ บ่ไล่รอไล่ลอง ยกมือฟ้อนเป็นตำบู ยกมือฟ้อนเป็นตำบู คือพ่อเด้ พ่อเด้ว่าให้ฟ้อนแต่น้อยพุ้นแหล้ว
โอ้ย แม่ก็คือกัน แม่ขึ้นไปแม่ก็ฟ้อนได้เลยเด้
เต้น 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 เต้น
นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่อยู่ตะกี้แล้ว มันก็ทุกคนไปฟ้อน มันพากันไปจอบเบิ่งอยู่นั่นก็ <laughs> พากันไปฟ้อนถวายจังซี่ล่ะ พ่อใหญ่หยุดกับพ่อใหญ่ไส้พากันไป <laughs> คือทุกคนเห็นอยู่เนี่ย ไปจอบเบิ่ง เอ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า <laughs> สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง